วันนี้นะครับผมจะมายิงนกด้วยหนังสติ๊กนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูกันทางนู้นไป ครับ อี พี นี้นะครับผมก็มายิงนกนะครับ ไม่รู้จะได้ติดมือไอ้ติดมือไปหรือเปล่าครับ แต่ถ้าได้ มัน บินไปแล้วมองไม่เห็น เดี๋ยวไปเกาะอยู่ตรงนู้นครับ โหสองตัวเลยเอาตัวนู้นก่อน เดี๋ยวเอาตัวนู้นก่อน เมื่อกี้นกอะไรวะ นกเขายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นกเขา เดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวไปข้างหน้า ไปดูกันนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเอา เดี๋ยวไปต่ออีกที ไหน กล้องเห็นปะ หืม โอ้โหไม่โดน เมื่อกี้เฉียดหัวมันไปแล้วนะ เฉียดข้างหลัง ท้ายทอยหัวมันเดี๋ยวไป เดี๋ยวพีหน้านี่นี่นี่เลยเดี๋ยวพีหน้าเดี๋ยวผมจะมา ดักปลาแถวนี้ครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดินไปยันนู่นเลยเดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็กลับ ไม่ได้ก็ไปต่ออีพีใหม่อีพีใหม่น่าจะเป็น ทำอาหาร ทำอาหารหรือจะเป็น ดัก ดักปลาก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ ไปเรื่อยๆ แถวนี้เราไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปนะครับเฮ้ยลูกคอกครับลูกคอกนี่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  นี่ซูม กล้องซูมไป ฮะโอ้โหลูกคอก อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะมาตีเบ็ดให้ดู นี่เดี๋ยวดักเลยเดี๋ยวดักเลย มันก็โตอยู่แถวนี้นะครับไป อี พี หน้าเดี๋ยวมาดูเสร็จแล้วแน่ ก็รู้นะครับว่าเราจะทำอะไร เราเอาแต่นกเขาแล้วก็นกเอียงนะครับเราไม่เอานกพวก นกกระยางนกเก็บหอยเราไม่เอาใหญ่เกิน กินไม่ลง ไปไปแต่ก็ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้นกนะครับเดี๋ยว จับปูหินแถวนี้เอาได้ ถ้าไม่ได้นกเดี๋ยวผมจะจับปูหินแถวนี้ เป็นทุ่งนานะครับ มันก็อุดมสมบูรณ์ไป เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเจอนกนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมานานแล้วนะครับยังไม่เจอนกเลยนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับนู่นนู่นนู่นกล้องซูมไป กล้องซูมไปเลย เดี๋ยวไปดูมันจะมันจะหนีป่ะวะไปดูไปดู จะหนีผมป่ะวะ สองตัวเลย อ่ะ ตอนแรกเห็นแค่ตัวเดียวสองตัว นกเอี้ยง นกเอี้ยงโขง กันนกเอี้ยงนานี่แหละ ระวังงูด้วยนะ เอาเริ่มยิงแล้วนะ หืม เดี๋ยวไปต้นนู้นไป นู่นนกเขานกเขา โอ้โห นู่นนู่นเหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยวไปดูไปดูตามไป ตามไป นู่นครับนกเหยี่ยว ซูมไปซูมไปกล้องกล้องเห็นปะ นั่นนั่นนั่นน่ะ ไปนู่นแล้ว มันก็โผล่นะ เหยี่ยวกินปลานี่หว่านะ โอ้โหตัวโคตรใหญ่ตัวเมียน่าจะเป็นตัวเมียนะ ไป เดี๋ยวไปเอา นกกันต่อมีเหยี่ยวไม่เอาแล้ว เดี๋ยวไปดักเหยี่ยว อี พี หน้า ยังไม่เยอะเหยี่ยวอะ ตรงนั้นขี้เกียจเดินแล้ว มันเยอะเกิน ไม่มีไม่มี เฮ้ย มันบินหมดเลยอะไปตรงนี้เนี่ยไปติ๊ก นกเปรียวจัง เดี๋ยวไปต้นมะขามเทศดู เดินชิดๆหน่อยตากล้อง เดี๋ยวมันเห็นเรามันจะตื่นตัว เดี๋ยวต้นมะขามเทศแล้วก็วน เข้านา แล้วก็กลับเลยถ้าไม่ได้ ไม่เป็นไรอีพีหน้าเจอใหม่เจอแน่บึงนั้นอ่ะ โอ้ โหเยอะมาก เยอะมากคุณผู้ชม มามา อืม แล้วกูตกปะวะ เราเก็บหินใส่กระเป๋ากัน หืม อะไรร่วงวะ มีนก มีนกขมิ้นด้วย มันยังมีเรายังมีคลิปให้ทำอีกเยอะนะครับแถวนู้นก็เป็นนกกวักโอ้เยอะมาก ดูดิเห็นไหม นี่นี่นี่ร้องอยู่ตรงนี้ร้องอยู่ตรงไหน เสียงพานป่า เดี๋ยวเดินไปทางนี้เลยถ้าไม่ได้นก โอ้โหไม่มีเลยอะ ยิงยิงพวกนกนี่ไม่ได้เรื่อง ไม่เคยยิงอ่ะ เฮ้ยโดนนะเคยมีโดนอยู่ แต่ว่า ไม่ไม่ได้ยิงหลาย เดือนละ ถ่ายอยู่ป่ะตากล้อง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เออ <laughs>
<laughs>
ไม่โดนเลย ทุกคน รอมาใหม่จะเอานกเขาให้ได้เลยนะ ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ เดี๋ยวนกให้ดู หืม นู่นบินไปแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวกลับก่อน ไปดูต้นนั้นใหม่ถ้าต้นนั้นยิงไม่โดนอีกนะ เดี๋ยวก็
เฮ้ยนั่นน่ะบนยอดบนยอดนะ
เดี๋ยวไป อีพี หน้าเนาะ เดี๋ยวเก็บหินก่อน
เตือนเตือนบนยอดนะ
เออ ยืนยอดหน้ายิงไป ชุบน้ำก่อน จะได้โหดๆ ไม่ใช่หรอกมันเปื้อนกระเป๋า ตรงนี้น่าดักรอบ น่าดักรอบคุณผู้ชม นะ สำหรับ อี พี นี้คงไม่ได้นกก่อน เดินได้ไหมตากล้อง
น่าจะได้สัก ตัวสองตัว
เขียดเต็มเลย ดูดิ
อืม
ถ้าเดินลุยป่าเนี่ยมันเขียดมันออก เนี่ย อ่านี่ถ้าเกี่ยวข้าวเดี๋ยวผมจะมาตีหนูให้ดู วันนี้เล่นสาม อี พี เลยอะ อี พี นี้ อี พี ที่สาม
อืม
อี พี ที่สองก็ ดัก ดักหอยด้วยลัง ไอ้แผงไข่ อี พี นี้ก็ยิงนก อยู่บนยอด ตูมไปดูดิ อุ้ยไปแล้ว
บินไปละ
เดี๋ยวนกนกเอี้ยงก็ได้นกเอี้ยง นกพวกนี้มันรู้ตัวไวว่ะ
อืม
ถ้านกเขานกเอี้ยง
นั่นนั่นนั่นนะ อยู่บนนั้นนะ
เห็นไหมเห็นไหม หาสายขนด้วยนะ เบาเบานะ
อืม
สารป่าของเธอ ถ้าอยู่ระยะนี้เราต้องค่อยๆย่องก่อนนะครับ นั้นแสกกระยาง
น่ะบนยอดเต็มเลยนะ
โอ้เป็นยอด สองตัว
นั่นนะ
ยิงนะ ยิงนะ
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยโอ้โห กี้เห็นลูกกระสุนไหม
เห็นเห็น
เป็นไงกล้องเห็นไหม
เห็นเฉี่ยวหัวเลยนะ
โอ้โหอันนี้พลาดจริงๆ
<laughs>
เดี๋ยวมันไปต้นนู้นเดี๋ยวมันไปต้นนู้นพอดี มันไม่ไป ไปตามไป ไปทางนู้น ไปดูคอยดูทางนู้น คลิปยาวหน่อยนะ เดี๋ยวตัดภาพไปทางนู้นเลยไป เนี่ยนะครับ ต้นต้นตะขบอ่ะ นู่นเยอะอ่ะ มันไปอยู่หลังต้นนู้นเดี๋ยวผมไปยิงเลย ว่าไม่ได้ มันก็ว่าวลาย ไม่ไปเลย เอาแต่นกเขาครับผม นกป่าครับรู้ตัวไว ไม่เหมือนนกตามบ้านผมอ่ะ นี่เดี๋ยวจะเคลื่อนตัวได้ไม่ช้า มันจะไม่มีแล้วล่ะ ยิงสุ่มไปก่อน ไปดูต้นสะเดาต้นนี้ นกอะไรวะ ได้ยินไหม
อืม ไปดูตามแถวนาไหม
ฮะ
ไปดูตามแถวนาไหม
ทางไหนอ่ะ
ทางนู้น
มันไม่มีอ่ะ ขี้เกียจเดินไปแล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ย ดูมาดูมาดู นี่ช่องนี้นี่เข้ามาดู เห็นรังนกกระจาบปะ ยาวๆอ่ะฮะเดี๋ยวยิงให้ดู น่ะตรงนั้นเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
เออรังนกกระจาบฮะ
ไม่รู้ว่าจะเห็นในกล้องจะเห็นหรือเปล่า
สำหรับ อี พี นี้นะครับก็เราก็ไม่ได้นกเลยนะครับก็ สำหรับ อี พี หน้าก็คอยติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปทำอะไรนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับสวัสดีครับ